ก็ขอคารวะท่าน สมาชิก สมัชชาปฏิรูปทุกท่านนะครับ ท่านอาวุโสที่ นั่งอยู่แถวข้างหน้านี้และท้ายที่สุดท่านอาจารย์หมอประเวศในฐานะเป็น ประธานของคณะกรรมการจัดการชุมนี้ครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสจะได้มาคุย เล็กๆน้อยๆให้กับท่านสมาชิกได้ฟัง ในข้อที่เราคิดว่า มีความสำคัญต่อประเทศ ถ้าท่านดูจากภาพก็คงจะเห็นว่าผมจะพูดเรื่องอะไรนะครับ เหตุผลที่ผมคิดว่าบ้านเมืองของเราขณะนี้นี่ มีการเกิด ภาวะวิกฤตหลายๆประเภทนะครับ มีมิติของความขัดแย้งของความคิดเห็นทางด้านการเมือง และการที่เราไม่รับฟังซึ่งกันและกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือมักจะฟังความข้างเดียวนะครับ ปัญหาความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับทาง เศรษฐกิจของประเทศในรอบต่อไป เพราะว่าขณะนี้มีความอ่อนไหวเรื่องของเศรษฐกิจโลกค่อนข้างมากนะครับ วิกฤตปัญหาของความเหลื่อมล้ำ ในเรื่องของสังคม ของรายได้ ของคนจนและคนรวย ซึ่งนับวันก็จะถีบตัวห่างขึ้น แล้วก็ ไม่ลดลงนะครับ กระแสของการบริโภคที่ไร้ขอบเขต และท้ายที่สุดที่ผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างมากก็คือ วิกฤตปัญหาคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นสภาพการเช่นนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ทางสมัชชาเปิดโอกาสให้ผมได้นำเรื่องนี้มาสนทนากันในวันนี้ครับ วิกฤตปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหาลำดับต้นๆที่ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยตระหนักนะครับรู้และเกิดในสังคมไทย และก็เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศเรา จากดัชนียภาพ ลักษณ์ของคอร์รัปชันของประเทศไทยนะฮะซึ่งสำรวจโดยองค์กรความโปร่งใสระหว่างประเทศ จะเห็นว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2545 ประเทศไทย สอบตกมาตลอดนะครับ ถ้าเราดูคะแนนจะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ 32-37 จาก100และถ้าอยู่ในการจัดอันดับแล้วนี่เราอยู่ที่ลำดับที่ 88 ของโลก มีประมาณ 170 ประเทศ ซึ่งก็อยู่กลางๆนะครับ ก็เป็นการสอบตกที่ไม่มีการปรับปรุง ไม่มีการเคลื่อนไหว ถึงแม้ว่าเราจะมีความพยายามจากหน่วยงานอิสระหลายๆอย่างนะครับ ที่จะรณรงค์ในเรื่องนี้ และพยายามป้องกันการปราบปรามการทุจริตมาตลอด แต่ว่าสังเกตว่าความ ทุจริตคอร์รัปชันก็มีความรุนแรงมากขึ้น นี่สิ่งที่น่าวิตกไปกว่านี้นะครับ จากผลของการ การสอบในเรื่องดัชนีภายในประเทศเองที่ทำโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าในปี 2556 เนี่ย เราพบว่าการทุจริตคอร์รัปชันนี่รุนแรงมากขึ้น ถ้าพูดถึงการทุจริตในระบบการจัดซื้อจัดจ้าง มีการพูดกันถึงตัวเลขว่ามีการรั่วไหลขึ้นไปถึง 25 30 35% ซึ่งเป็นตัวเลขสูงนะครับ ถ้าเราดูในงบประมาณการใช้จ่ายภาครัฐ ดูจาก โครงการต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน้ำท่วมที่ 350,000 ล้าน โครงการ 2 ล้านล้านที่กำลังจะลงทุนเพื่อปรับปรุงระบบพื้นฐานต่างๆเนี่ยอย่าว่าถึง 30% เลยครับ ถ้าเอาตัวเลข 10% มาพูดกันว่ารั่วไหลออกไปเนี่ยมันเป็นเงินแสนแสนล้าน เงินแสนแสนล้านนี่น่าจะเอามาทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ มาช่วยเหลือคนที่ ด้อยโอกาสเนี่ยได้มากมายครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่เราทุกคนจะต้องร่วมกันช่วยกันคิดนะครับ การทุจริตคอร์รัปชันในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ แตกต่างที่มีในอดีต มันค่อนข้างจะซับซ้อน กระจายตัวทั่วประเทศ มีการกระทำเป็นขบวนการ เป็นเครือข่าย นะครับ แล้วพัวพันกันทั้งนักกลุ่มนักการเมืองข้าราชการ พ่อค้านักธุรกิจ องค์กรต่างๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นองค์กรอิสระก็ตามนะครับ ในอดีตเราก็เคยพูดกันว่ากินตามน้ำ คำว่ากินตามน้ำในสมัยก่อนก็คือว่าถ้าเผื่อว่ามีโอกาสได้เล็กน้อยจากการกระทำนะฮะ 2% 3% จากนั้นก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ ปัจจุบันไม่ใช่นะครับ ปัจจุบันเป็นการกินตามน้ำ มีการเรียก ให้มีการจ่ายล่วงหน้าในหลาย ๆ เรื่อง งบประมาณที่ส่งออกไปท้องถิ่นเนี่ยนะฮะมีผู้พูดว่าผู้มีอำนาจในการอนุมัติเนี่ยจะบอกเลยว่าคุณตัดมาก่อน 25% นะครับที่เหลือถึงจะส่งไปท้องถิ่น และท่านก็ลองคิดดูแล้วกันครับว่าผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับในเมื่อผลเมื่อมานั้นไปถึงนั้นจะลดน้อยไปอย่างไร ท่านอนันต์ปันยารชุนนะครับ ท่านได้พูดนะครับผมขอภาพได้ไหมว่า ปัจจุบันนะครับคอร์รัปชันมีความลึกลับมาก ไม่ใช่แค่น้ำชาสินบน แต่มีการวางยุทธศาสตร์ มีการวางแผนการ สำคัญที่สุดก็คือมีการบูรณาการกันอย่างพร้อมเพรียง ไม่ใช่เรื่องของคนต่อคน หรือคนต่อกลุ่มต่อไป แต่ขณะนี้เป็นเครือข่ายกันทั้งหมด ครอบคลุมถึง นักการเมืองข้าราชการและพ่อค้า สมัยนี้จึงไม่เชื่อเรื่องการโกงกิน ทุจริต ฉ้อราษฎร์บังหลวงเท่านั้น แต่เป็นการกินเมือง อะไรขวางซื้อหมด อำนาจเงินกลายเป็นอำนาจสูงสุด คนไม่มีค่าครับ ถ้าหากพวกเรายอมปล่อยให้ประเทศชาติตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ แน่นอนครับผมคิดว่าประเทศชาติเราอยู่รอดไม่ได้แล้วก็คงจะเข้าสู่ การหายนะ เหมือนกับสภาพของคนไข้ที่ถ้าเผื่อเป็นมะเร็งก็คงอยู่ในขั้นสุดท้าย เป็นมะเร็งที่ผมคิดว่าเราอาจจะไม่มีโอกาสต่อสู้ เพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเรายังดูดายธุระไม่ใช่นะครับคิดว่างบประมาณไม่ใช่เงินของเรา โกงไปไม่ว่าขอให้เราได้ประโยชน์บ้างก็แล้วกัน โอกาสที่เราจะเห็นความหายนะหรือความล่มสลายของประเทศในชั่วชีวิตของเรานี้คงเป็นไปได้นะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างอีกท่านหนึ่งครับคุณดุสิตนนทนาครนะครับอดีตผู้ก่อตั้งภาคีเครือข่าย ได้กล่าวว่าค่านิยมของคนไทยปัจจุบัน กลับมองการโกงกินเป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ ถ้าปล่อยไว้อนาคตประเทศไทยก็คงล่มสลาย อันนี้มีตัวอย่างที่เห็นแล้วนะครับในประเทศต่างชาติถ้าท่านจะเห็นว่าในอเมริกาใต้อาร์เจนตินาเป็นประเทศที่เป็นตัวอย่างที่ดีว่าประสบความล่มสลายไปแล้วสมัยหนึ่ง ถ้าดูประเทศเพื่อนบ้านของเราในย่านเอเชียด้วยกันฟิลิปปินส์ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นนะฮะสมัยประธานาธิบดีมาโกสขึ้นมาเป็นประธานาธิบดียาวนานนั้นได้ทำให้ประเทศฟิลิปปินส์ล่มสลาย ถ้าล้าหลังขณะนี้เป็นประเทศที่ล้าหลังอันดับท้ายๆของในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกัน ครับ ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาครับ ปัญหาโกงกินหรือการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากหลายอย่างนะครับ ระบบการเมืองของเราที่ต้องใช้ทุนในการเลือกตั้ง ระบบที่เรามีผู้อำนาจ ที่ใช้อำนาจในทางไม่ชอบ ระบบทุนกระแสนิยม กระแสการบริโภคที่สูงของประเทศ ทำให้คนไทยส่วนใหญ่ขาดสติ ขาดความยั้งคิด และก็เสียติดกับอิทธิพลเหล่านี้ ก็เป็นผลที่ทำให้ส่วนหนึ่งของสังคมไทยเนี่ยผิดศีลธรรม ขาดความละอายต่อความชั่ว ขาดมีความโลภความหลงอยากได้ แล้วก็อยากได้อย่างไม่มีคุณธรรมและจริยธรรม มาถึงณจุดนี้นะครับ บทบาทเครือข่ายของทางภาคธุรกิจ ที่ผมเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เราอีกหลายท่านเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยได้มีความคิดเห็นว่าเราไม่น่าจะยอมรับและทนต่อสภาพเช่นนี้ได้ นะครับเราไม่ควรจะยอมจำนน จึงได้รวมตัวกันทำเป็นภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน ภายใต้การนำของคุณดุสิตนนทนาครเมื่อ2 ปีที่แล้ว และทำการเคลื่อนไหวในฐานะพลังประชาชนนะครับ เครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันขณะนี้ เรากำลังแปลสภาพ จุดตัวเองเรียกว่าเป็นองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ภายใต้มูลนิธิองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ผมก็อยากจะเรียนให้ทราบว่ามีความภูมิใจว่ามี3ท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ มาเป็นกรรมการของมูลนิธิให้เราท่านอาจารย์หมอประเวศมาเป็นประธานอาจารย์มีชัยวีระไวยทยะ แล้วก็คุณอิสระว่องกุศลกิจในฐานะประธานหอการค้าไทยนะครับ ก็เป็นการที่เราหวังว่าขบวนการที่เรากำลังจะขับเคลื่อนเนี่ย จะมีผลในการปฏิบัติ ผมอยากจะขอเล่าสั้นๆว่า องค์กรนี้ ได้ดำเนินการในรูปแบบไหนนะครับ เรามียุทธศาสตร์ ที่อยู่บน3เสาหลักด้วยกันนะครับ ในยุทธศาสตร์3เสาหลักที่ผมพูดถึงนี่ก็คือยุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่า3ปนะครับ3ปต่อต้านคอร์รัปชัน ท่านจะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เอาว่าทางซ้ายมือสุดด้านใต้นะฮะเป็นเรื่องของการปลูกฝัง ปลูกฝังนี่ก็คือเป็นความหวังของเราที่ว่าเราจะพูดทำงานกับเยาวชนทำงานกับชนกลุ่มที่เราคิดว่ามีสามารถที่จะเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมได้ ทางขวามือคือเรื่องของการป้องกัน การป้องกันนี่ก็คือพยายามอย่างยิ่งที่จะหาวิธีการ ทำให้ไม่เกิดการทุจริตโดยเฉพาะในวงการภาครัฐและเอกชนร่วมกัน และท้ายที่สุดในเรื่องในส่วนบนสุดถ้าเผื่อว่าเราพบอะไรที่มีปัญหา ในการที่จะต้องเปิดโปงและนำไปสู่การปราบปรามก็จะนำสู่กระบวนการภาครัฐ เพราะว่าทางภาคเอกชนกันเองเราไม่ได้มีอำนาจไม่มีสิทธิ์อะไรในการที่จะไปดำเนินการทางด้านกฎหมายนะครับ ผมขอลงไปลึกนิดนึงทางด้านของการปลูกฝังนะครับด้านการปลูกฝังเนี่ยเราทำงานหลายเรื่องนะครับถ้าท่านจะดูทางขวามือมาทางใต้ๆจะเห็นว่าเรารณรงค์เยาวชนต่อต้านคอร์รัปชัน เป็นความประสงค์ของเราที่ทำงานกับนักเรียนนักศึกษานะที่จะให้เขาเห็นความสำคัญว่าการที่จะเป็นโตขึ้นเป็นพลเมืองดีเป็นเรื่องสำคัญ ในกทมเองนี่เรามีโครงการโตไปไม่โกงที่เราร่วมทำงานกับกทมในต่างจังหวัดกำลังพยายามที่จะขายเครือข่ายออกไป ในโรงเรียนต่างๆโดยที่เอาหลักสูตรหรือว่าขบวนการต่างๆเข้าไปช่วย ซ้ายมือมาอีกนิดนะฮะเรารณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันกับในระดับอุดมศึกษา ขณะนี้มหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับได้มีการลงนามร่วมกัน ว่าจะดำเนินการที่ใช้ชื่อโครงการว่านิสิตไม่โกงนะครับ จะทำให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยของเราทั่วประเทศเนี่ยมีจิตสำนึกและทำกิจกรรมทุกเดือนในการที่จะรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชัน นอกจากนั้นเรายังมีอีกหลายเรื่องนะครับจะเป็นเรื่องหนังสั้นและเพลงนะฮะ และเรื่องของการสภาเยาวชน 2020 สภาเยาวชน 2020 นี่ก็คือเราตั้งเป้าหมายว่าในปีค.ศ.
2220 เนี่ยเราจะเห็นเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่เราร่วมทำงานด้วยโตขึ้นและเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพและมีการรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันนะครับโครงการยุวทูตความดีแห่งประเทศไทยนี่เป็นโครงการที่เราพยายามส่งเสริมว่าถ้ามีเด็กที่ผ่านกระบวนการนี้แล้วเนี่ยจบการศึกษาไปเข้าไปทำงาน เราจะพยายามส่งเสริมให้เขาได้รับสิทธิพิเศษในการรับเข้าทำงานก่อนเป็นต้นนะครับ การปลูกฝังในขณะนี้เราทำงานไปหลายเรื่องนะฮะที่ผมคิดว่าน่าจะมีหลายท่านอาจจะรู้จักหรืออาจจะเป็นสมาชิกอยู่แล้วด้วยซ้ำก็คือโครงการหมาเฝ้าบ้านนะโครงการหมาเฝ้าบ้านนี่เป็นกระบวนการที่เราเอาอาสาสมัครมาฝึกอบรมให้ทราบว่ากระบวนการตรวจสอบกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกฎหมายต่างๆมีอะไรบ้างแนะนำวิธีการที่จะใช้เครื่องมือสื่อสารหลายประเภท เป็นโอกาสที่จะให้ท่านที่อยู่ในท้องถิ่นใกล้ที่ไหนท่านดูว่าอะไรใกล้ตัวท่านมีการทุจริตมิชอบเรามีหน่วยงานที่ให้ท่านรายงานเข้ามานะฮะแล้วเมื่อท่านรายงานเข้ามาแล้วเนี่ยผ่านกระบวนการกลั่นกรองที่เราเห็นว่าเหมาะสมเราก็จะส่งให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อไปดำเนินการต่อ โครงการแนวร่วมปฏิบัติภาคเอกชนต่อต้าน คอร์รัปชันนะฮะ เราไปโทษว่ามีการทุจริตเราไปโทษว่าภาครัฐเนี่ย มีส่วนสำคัญ แต่เราต้องยอมรับว่าภาคเอกชนภาคธุรกิจกันเองเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ เป็นครึ่งหนึ่งของปัญหานะครับขณะนี้ได้มีการรณรงค์ว่าขอให้บริษัทที่มีความคิดความอ่านในการที่จะแก้ไขเรื่องนี้เนี่ยมาร่วมลงนาม เราเพิ่งมียังไม่ถึง200บริษัทนะฮะผมหวังว่าจะกระจายเป็นพันเป็นหมื่นซึ่งอันนี้จะเกิดเป็นพลังเพราะเขาเหล่านี้เนี่ยจะมาลงนามว่าจะไม่ให้สินบน จะไม่ร่วมในการทำทุจริตซึ่งเมื่อเกิดเช่นนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าปัญหาเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะหมดไปนะครับขณะนี้เราได้รณรงค์เรื่องนี้แล้วทาง IOD ผมเพิ่นภาษาไทยผมจำไม่ได้เป็น หน่วยงานอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ทำในเรื่องนี้นะครับ ทำงานเรื่องของข้อตกลงคุณธรรมผมเล่านิดเดียวนะฮะข้อตกลงคุณธรรมเนี่ยเพื่อนกำลังเป็นกระบวนการใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นข้อตกลงคุณธรรมนี้เนี่ยเราจะมีข้อตกลง3ฝ่ายนะครับฝ่ายภาครัฐที่เป็นเจ้าของโครงการ ฝ่ายผู้รับเหมาที่มีการก่อสร้างแล้วก็มีผู้สังเกตการณ์ที่เป็นที่ยอมรับด้วยกันทั้งสองฝ่ายเข้าไปตรวจสอบ ถ้ามีการลงนามในเรื่องนี้แล้วเนี่ยโครงการใหญ่ๆของภาครัฐต่อไปในอนาคต ก็จะมี3ฝ่ายเนี่ยเข้าไปร่วมดูด้วยกันร่วมดูตั้งแต่การออกแบบโครงการไม่ให้มีการฮั้วกันไม่ให้มีการออกสเปคในลักษณะที่ให้แต้มต่อคนใดคนหนึ่งระหว่างการประมูลมีการตรวจสอบได้ประมูลเสร็จแล้วเนี่ยทราบว่าใครได้มาอย่างไรมีเหตุผลไหมราคากลางที่ตั้งขึ้นมานี่เหมาะสมหรือเปล่าผมเรียนให้ทราบว่ากระบวนการ ทุจริตในตอนนี้เนี่ยทุจริตในลักษณะที่ว่าราคากลางของภาครัฐเนี่ยได้ถูกเรียกว่า ทำราคาให้สูงกว่าความเป็นจริง ผมยกตัวอย่างว่าถ้าโครงการนี้ควรจะเป็น1,000 ล้านนะฮะก็จะมีการตั้งราคากลางกัน 1,500 ล้าน ไอ้500 ล้านส่วนเกินนี่แหละครับก็คือส่วนที่เอาไปแบ่งกันได้โดยที่ทุกคนก็มีความสุขด้วยกันทั้งหมดยกเว้นพวกเราที่เสียภาษีนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการที่ผมได้มีความยินดีที่เรียนให้ทราบว่ากระทรวงคมนาคมโดยรัฐมนตรีชัชชาติเนี่ยท่านเป็นคนแรกนะที่ตอบรับท่านพูดมาออกมาติดต่อพวกเราเองเลยบอกว่าผมจะให้ความร่วมมือผมจะเอากระบวนการนี้ไปใช้ในโครงการ2 ล้านล้านแล้วผมจะเอาภาคเอกชนเนี่ยที่เกี่ยวข้องเป็นนักวิชาการเข้ามาทำด้วยผมหวังว่าอันนี้จะช่วยทำให้กระบวนการทุจริตของเราลดลงนะฮะ ก็ผมจะขอต่อไปอีกนิดเล็กน้อยเรื่องของการเปิดโปงปราบปรามเนี่ยก็จะเรียนให้ทราบว่าเรามีหลายเรื่องที่ส่งให้กับทางองค์กรอิสระเช่นปปช.ไปแล้วนะฮะ ก็มีปัญหาความล่าช้าในกระบวนการแต่ก็คงไม่เสียหลายเพราะผมหวังว่าหลายเรื่องที่เราส่งเข้าไปเนี่ยจะได้รับการตอบสนองในทิศทางที่ควรจะเป็นนะครับ ก็ผมคิดว่างานที่เราทำกันมาเนี่ย เราทำกันมา2 ปีเศษ ก็อยากจะตอบว่าอย่างนี้ครับว่า เราก็มี ได้รับกำลังใจนะครับได้รับกำลังใจจากหลายหน่วยงานด้วยกันมีหน่วยงานที่ ให้กำลังใจเราโดยมอบเป็นทั้งรางวัลและก็เป็นทั้งโล่เกียรติยศต่างๆปปช.เองก็ได้ให้โล่เกียรติยศนะฮะทั้งสื่อ ได้รับความสนใจแล้วก็ให้ความร่วมมือมากถ้าท่านดูทีวีในตอนนี้ท่านจะเห็นบางสปอตที่ออกมามีการต่อต้านคอร์รัปชัน คลิปประมาณ1 นาทีนะครับที่จะมีทั้งเยาวชนบ้างมีคนยากคนจนที่ออกมาพูดอะไรบ้างอันนั้นได้รับการสนับสนุน โดยทางทีวีที่ให้ความร่วมมือฟรีนะครับเพราะเราไม่มีตังค์ที่จะไปจ้างเขานะครับ แล้วก็ทางเครือข่าย SVN เองเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาที่ปรากฏในรูปท่านอนันต์ปัญญารชุนก็เป็นคนมามอบรางวัลให้องค์กรเรา เมื่อปีที่แล้ว2หนังสือพิมพ์นะครับหนังสือพิมพ์ The Nation แล้วก็ Post Today เนี่ยได้ยกย่องให้องค์กรของเราเนี่ยเป็นองค์กรแห่งชาติของที่ได้รับความสำเร็จ ผมเรียนว่าอย่างนี้ครับอันนี้ไม่ใช่เป็นความภูมิใจนะฮะที่ผมนำมาเสนอนี่เป็นแต่เพียงให้ทราบว่าเรามีคนที่ตอบรับให้กำลังใจนะครับผมคิดว่าเราจะมีความภูมิใจก็ต่อเมื่อผมสามารถจะพูดว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้เนี่ยนะฮะได้มีส่วนร่วมกับเรามีความเห็นว่าการรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่งเป็นเรื่องของทุกคนที่ลุกขึ้นมาครับ บ้านเมืองของเราจะต้องได้รับการพัฒนาให้มีการเจริญก้าวหน้า ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับ มีการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นภารกิจของเราในองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน จึงมีนโยบายในการที่จะทำงานร่วมมือกับ ทุกส่วนอย่างเป็นอิสระมีใจเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฝ่ายค้านหรือใครก็ตาม ถ้ามีการทุจริตคอร์รัปชันเราก็จะมีส่วนในการที่จะต่อต้าน นะครับ เพราะองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยจึงขอเชิญชวนครับพี่น้องพลเมืองทุกท่านทุกภาคส่วน ไม่ว่าท่านจะเป็นประชาชนพลเมือง อยู่ในภาควิชาการ ภาคเอกชน ภาคธุรกิจ ภาครัฐ ภาคสื่อ ที่จะร่วมกันมาทำหน้าที่เป็นพลเมือง แล้วรวมเป็นพลังพลเมือง เพื่อปฏิรูปบ้านเมืองของเราให้ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน ร่วมกันต่อต้านนะครับ ร่วมกันขับไล่ ร่วมกันไม่นับถือ พวกที่ทำการทุจริตคอร์รัปชัน เพื่อไม่ให้ชนกลุ่มนี้นี่มีที่ยืนในสังคมต่อไปนะครับ ผมอยากจะขอพูดด้วยว่าตัวเราเองไม่โกงเนี่ยไม่พอนะครับ เราต้องไม่ยอมให้คนอื่นโกงเรา เพราะว่าถ้าเผื่อมีคนโกงอยู่ในประเทศเราเพียงไม่กี่หมื่นคนนะเราก็เสียหาย ครับ ท่านพร้อมที่จะเป็นพลเมืองเพื่อปฏิรูปประเทศไทยกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแล้วหรือยังนะครับ ผมอยากจะเชิญชวน ครับเชิญชวนให้ทุกท่านลุกขึ้นมาแล้วก็มาร่วมมือด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ